หนึ่งความเข้าใจผิดของแม่ที่ส่งลูกเรียน EP ค่ะ คุณใช่ไหมคะที่อยากจะให้ลูกเนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ อยากจะให้ลูกกลายเป็นเด็กสองภาษา ก็เลยลงทุนยอมเสียเงินบางทีเป็นแสนเป็นล้านเลยนะ ลูกก็ยังไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ วันนี้นะคะไก่มีหนึ่งความเข้าใจผิดของแม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่คิดว่าเฮ้ยถ้าฉันส่งลูกเรียน อี พี แล้วอะลูกฉันยังไงยังไงก็จะต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ความคิดผิดๆแบบนั้นนะคะ ก็คือคุณเข้าใจว่าการส่งลูกเรียน อี พี เนี่ยมันเป็นทางลัดที่จะทำให้ลูกสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ การที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อะเขาจะต้องเริ่มต้นจากการฟัง และก็จะต้องมีความถี่ในการใช้ภาษาค่ะ ซึ่งสองสิ่งนี้นะคะ อาจารย์ฝรั่งไม่สามารถให้กับลูกคุณได้ค่ะ คุณลองจินตนาการดูนะคะว่าลูกคุณนะคะอยู่ในห้องเรียนแล้วมีเด็กนักเรียนเนี่ยยี่สิบห้า หรือบางห้องเนี่ยอาจจะ สามสิบ คน ต่อครูฝรั่งเพียงแค่หนึ่งคน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เขาจะมีความถี่ในการใช้ภาษาในห้องเรียน เพราะฉะนั้นคนที่สามารถกระตุ้นหรือให้ความถี่ในการใช้ภาษาให้กับลูกคุณได้เนี่ยมันมีแต่เพียงแค่เราซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเขาเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่ไก่พูดนะคะ ก็ให้พิมพ์คำว่าเห็นด้วยมาด้านล่างคอมเมนต์นี้ หรือถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรอยากสอบถามก็พิมพ์คอมเมนต์มาสอบถามครูแม่ไก่ได้ค่ะ และคลิปนี้นะคะครูแม่ไก่ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดใจ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไก่ทั้ง สาม ช่องทางค่ะ และคลิปนี้นะคะ ไก่ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ พบกับครูแม่ไก่ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ